갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가
ค่ะ วันนี้ก็ต่อเนื่องจากเรื่องของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะ ของระดับม.1 นะคะ ก็ใน part ที่แล้วเนี่ยครูก็ได้ให้ความรู้เบื้องต้นไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ สมการเชิงเส้น2ตัวแปรในระบบพิกัดฉาก เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูเลยจ้า มาดูในเรื่องของกราฟก่อนนะคะ เขาบอกว่าเมื่อนำไปเขียนกราฟนะคะ ก็คือ มันจะต้องได้กราฟเนี่ยเป็นยังไงคะ ก็คือมันจะต้องได้กราฟเป็นเส้นตรงนะคะ ก็มันจะมีขั้นตอนนะคะด้วยกัน2ขั้นตอนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเนี่ยอยากเอาไปทบทวนนะคะ ก็สามารถ โน้ตไปได้เลย ก็คือเราจะดูว่ามันจะได้กราฟเป็นเส้นตรงจริงไหมนะคะ เราก็เซตไว้สัก3จุดเนาะ มันจะได้เห็นชัดเจนนะคะ แต่ถามว่าอาจจะเป็น4จุด5จุดก็ได้ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าใครมีเวลาก็เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ทีนี้นะคะพอเราได้พิกัด x y แล้วเนี่ย เราก็จะมีการลงจุดนะคะ แล้วก็ลากเส้น ทีนี้ก็มาดูตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า 2x ลบ 6y นะคะ บวก 12 เท่ากับ 0ก็คือจำสมการเชิงเส้น2ตัวแปรได้ไหมคะ ก็คือไม่ว่าโจทย์จะทำมารูปแบบไหนเนาะ ก็คือท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ต้องแปลงเป็นสมการอะไรคะ ก็จะได้สมการa x บวก by บวก c แล้วก็ต้องเท่ากับ0นะคะจำได้ไหม ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า หน้า x เนี่ยอันนี้ก็เพิ่มเติมให้เนาะในเรื่องของสมการนะคะใน part ที่แล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะคะเราจะเห็นว่า ในตัวข้างหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมคะ นะคะค่าคงตัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือความหมายเนี่ย บวกลบ6อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บวก c นะคะ แล้วก็ต้องเท่ากับ0นะคะ ก็คือกรณีนี้บางทีมันจะเป็นลักษณะที่ว่า บางทีเนี่ยโจทย์จะให้มาเป็น 3x ลบ 4y เท่ากับ 8 อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทำให้เป็น สมการเชิงเส้น2ตัวแปรก็คือ 3x ลบ 4y ลบ 8 เท่ากับ 0 ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่า ก็คือต้องทำให้มันเป็นสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเห็นไหมคะ ก็คือจะเทียบให้มันอยู่ในรูปของ ax บวก by มีตัว x ตัว y แล้วก็บวก c นะคะ ก็คือตรงนี้จะต้องเท่ากับ0เนาะ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ จากสมการนะคะที่โจทย์ให้มา 2x ลบ 6y บวก 12 เท่ากับ 0 นะคะ ในอันแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการกำหนดจุดนะ ต้องมีการกำหนดจุดนะคะ ประมาณ 3 จุด เดี๋ยว ก็คืออันแรกเนี่ยเราจะกำหนด y เท่ากับ 0 ก่อนนะคะ y เท่ากับ 0 แล้วก็กำหนดค่า x ก็คือต้องกำหนด ตัวไหนก็ได้นะคะกำหนดมาประมาณ 3 ค่านะคะ เดี๋ยวอันแรกเนี่ยกำหนด y เท่ากับ 0ทีนี้ถ้า y เท่ากับ 0 แล้วเนี่ยเราก็ต้อง เอาค่า y เนี่ยนะคะไปแทนเท่ากับ 0 ในสมการ ตรงนี้สำคัญมากฟังดีๆนะคะเอาใหม่เนาะ ทีนี้การที่เราจะหาจุดตัดนะคะค่า x y นะคะเราก็กำหนด y ขึ้นมาเลยนะคะอาจจะเป็นกำหนดตัวไหนก็ได้ 1 2 3 4 นะคะหรือ 0โดยอันนี้ครูก็จะเริ่มจากจุดเริ่มต้นเลยก็คือ y เท่ากับ 0ทีนี้เมื่อ y เท่ากับ 0 แล้วเนี่ยเราก็ทำยังไงคะ ไปแก้สมการนะคะ แก้สมการ หา ค่า x นั่นเองนะคะ ก็คือโอเคเดี๋ยวเราไปแก้สมการกันเนาะ ก็จะได้ว่า 2x ลบ 6 คูณกับ 0 นะคะบวก 12 เท่ากับ 0แล้วก็จะได้ 2x 6 คูณ 0 ได้เท่าไหร่คะ ลบ 0 บวก 12 เท่ากับ 0 ก็จะได้เป็น 2x บวก 12 เท่ากับ 0 นะคะ ก็จะได้ 2x เท่ากับลบ12ก็คือเราก็ย้าย12ไปนะคะ ย้าย12ไปด้านนี้นะคะการย้ายสมการเนี่ย12เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเราก็ย้ายไปอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เพื่อเราต้องการหาค่า x นะคะ ในการแก้สมการมันก็จะมีหลักการว่าคือนักเรียนต้องเข้าใจว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เหลือ x ตัวเดียวนะคะ ทีนี้ที่ x นะคะ 2x เนี่ยเท่ากับลบ12ถ้าเหลือ x ตัวเดียวก็จะเป็นลบ12ส่วน2นะคะ ก็คือเราจะย้ายนะคะ2เนี่ยไปหาร เพราะ2มันคูณอยู่เห็นไหมคะ2คูณ x เราย้ายไปฝั่งนี้ก็เป็นหารนะคะ คูณจะตรงกันข้ามกับหารนะคะ คูณย้ายไปก็คือหาร แล้วก็บวกตรงกันข้ามกับลบ อันนี้ก็ เป็นหลักการแก้สมการง่ายๆเนาะ ก็ให้เราไปฝึกฝนละกันนะคะก็จะ เป็นการฝึกการหาค่า x ค่า y ได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ก็จะได้ ค่า x นะคะเท่ากับเท่าไหร่คะ x เท่ากับลบ6นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้า y เท่ากับ0นะคะ เราจะได้ค่า x เท่ากับเท่าไหร่คะลบ6โอเคไหมนะคะ นี่นะคะอันนี้เนี่ยก็ครูก็หาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือครูหาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ x เท่ากับลบ6นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จุดตัดจุดแรกนะคะในการเขียนจุดตัดจุดแรกเนี่ย นี่ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือ ลบ6เนี่ยจะเป็นค่าของ x นะคะ ก็คือ จะเป็นคู่อันดับนะคะเขาเรียกว่าคู่อันดับ x y เขาจะเขียน x อยู่หน้านะคะแล้วก็ y อยู่หลังเนาะ โอเค ส่วนจำนวนอื่น ก็เหมือนกันเลยนะคะถ้าเราลองมากำหนด x เป็น0บ้างนะคะแล้วก็เอาไปแก้สมการแบบที่ครูอธิบาย พวกเราแบบตะกี้นะคะก็จะได้ y เท่ากับ0นะคะจุดตัดก็คือเห็นไหมคะ x เป็น0นะคะก็จะ ได้ y เท่ากับ2นะคะไม่ใช่เท่ากับ0ถ้า x เป็น0ก็จะแก้สมการนะคะ ถ้า x เป็น0นะคะ ก็จะได้ค่าของการแก้สมการก็คือ y เท่ากับ2นะคะ ก็คือจะเป็นคู่อันดับ 0 2 เห็นไหมคะ หรือถ้าเราลองกำหนด x เท่ากับ3นะคะ ก็จะไปเอา x ไปแทนค่าในสมการเท่ากับ3เนี่ย คูณ3นะคะ เพื่อหาค่า y นะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ3นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจุดตัดคือ3 3ตรงนี้ก็เป็นจุดตัดที่ครูสรุปมาแล้วเนาะ มันก็จะได้คู่อันดับทั้งหมดนะคะ ก็คือ จำนวนที่1 2 แล้วก็3นะคะ ทีนี้เราจะเอา3จำนวนนี้ไปเขียนกราฟนะคะ ใน ลักษณะของกราฟนะคะ ก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือในส่วนของแกน x นะคะ แกน x เนี่ยก็จะมีฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบนะคะ นี่คือค่าของแกน x นะคะ ส่วนแกน y นะคะ มันจะมี บนข้างบนเนี่ยเป็นบวก ข้างล่างเป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเขียนกราฟเนี่ย เราก็จะเขียนตามแกนนะคะ โอเค x ลบ6เดี๋ยวครูจะจุดให้ดูเนาะ x ลบ6ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ y เท่ากับ0ก็คือตรงนี้นะคะ จำนวนที่2นะคะ จำนวนที่2 x เป็น0นะคะ y เป็น2x เป็น0อยู่ตรงไหนคะ x เป็น0ก็แกน x ก็คือตรงนี้ y เป็น2ก็คือตรงนี้นะคะ นี่ก็เจอกันที่นี่นะคะ แล้วก็ กำหนดจุดอันใหญ่ๆเลยเนาะ ได้2จุดแล้วนะคะ แต่เพื่อความชัวร์ อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือ3กับลบ3 3กับ3นะคะ ก็อีกสมการหนึ่งก็จะได้ x 3 y 3ก็กำหนดเลย x 3ก็คือตรงนี้ลากขึ้นไปนะคะ y 3ในการกำหนดจุดเนี่ย ถ้าลากแบบนี้เนี่ย ก็เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่า จุด ได้ชัดเจนเลยว่าจุดตัดเนี่ยก็คืออยู่ที่ตรงนี้ พอเราได้ครบ3จุดเราก็ลากเป็นเส้นตรง นะคะ ทีนี้พอลากเป็นเส้นตรงเราก็จะเห็นแล้วว่ามันก็จะได้กราฟเป็นเส้นตรง โอเค ก็อันนี้ก็จะยาวหน่อยเนาะ มันก็จะมีรายละเอียดนะคะ ก็ให้เราเอาไปทบทวนได้นะคะ โอเค ก็วันนี้หวังว่าพวกเราคงจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ คณิตศาสตร์ม.1 นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ หรืออยากให้ครูอธิบายเรื่องไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เรียนวิทย์กับครูอ้อยก็ไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.